วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจเอกพัชรวาท วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานเปิดนิทรรศการวันทะเลโลก โดยมีร้อยเอกรัชตะพิสิทธบรรณกร ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยนายเถลิงศักดิ์ เพชรสุวรรณ รองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ดอกเตอร์ปิ่นศักดิ์ สุรัสวดี อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง นายชิดชนก สุขมงคล รองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ตลอดจนคณะผู้บริหารระดับสูงในสังกัดกระทรวงทส ผู้เชี่ยวชาญ นักวิชาการด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล หน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานสนับสนุน อาทิ ซีไรต์แบงคอก บริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัด บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัท เอส ซี จี Chemical จำกัดมหาชน รวมถึงสถาบันการศึกษา และประชาชนทั่วไป เข้าร่วมในพิธีเปิด ณ ซีไรต์แบงคอกโอเชียนเวิลด์ สยามพารากอน เขตปทุมวัน กรุงเทพ ในโอกาสเดียวกันนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นำคณะชมสารคดีสั้นชุด Uncover the Blue Ocean บริเวณด้านหน้าอควาเรียม พร้อมทั้งเดินชมนิทรรศการ ภาพสื่อความหมายกระตุ้นการอนุรักษ์มหาสมุทร และนิทรรศการสถานการณ์ปัจจุบันของหญ้าทะเล และการบริหารจัดการหญ้าทะเล จากนั้นนำคณะเดินเข้าไปภายในอควาเรียม เพื่อเยี่ยมชมสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเล พร้อมได้เปิดตัวแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Marine Warning ระบบแจ้งเตือนภัยท่องเที่ยวทางทะเล ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันแจ้งเตือนภัย บริเวณที่เกิดภัยพิบัติ รวมถึงมีวิธีการสอนวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เมื่อได้รับบาดเจ็บจากแมงกะพรุนพิษ และภัยทางทะเลอื่นๆ กิจกรรมวันทะเลโลก ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Awaken New Depth ปลุกกระแสแก้วิกฤตมหาสมุทร เพื่อเป็นการกระตุ้นและสร้างจิตสำนึก ให้ประชาชนชาวไทยทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของท้องทะเล ทั้งนี้ภายในงานได้มีการมอบเสื้อแจ็คเก็ตทส ให้แก่คุณอเล็กเลนเดล ในฐานะทูตด้านสิ่งแวดล้อม ตลอดจนพิธีมอบทุ่นดักขยะลอยน้ำดีไซน์ใหม่ให้แก่ทช และรับมอบผลิตภัณฑ์ของโครงการ Next Up นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมวันทะเลโลก ในพื้นที่ชายฝั่งทะเลทั่วประเทศ โดยสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ หนึ่งถึงสิบ อีกด้วย